สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ก็ วิชาการงานอาชีพนะครับของครูนะครับ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์เดือนกุมภาพันธ์นะครับวันจันทร์ที่เท่าไหร่นะ21 22 23 24 25ใช่ไหมครับ อาทิตย์นี้ วิชาการงานนะยังไม่มีงานเพิ่มนะครับเป็นการพับงานกระดาษเป็นของเล่นก่อนนะครับ สัปดาห์นี้ครูขอตามงานคนที่ยังไม่ส่งงานของครูด้วยนะครับมีอยู่2งานคือ พับจรวด นะครับร่อนไกลร่อนใกล้ร่อนนานอะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้ถ่ายรูปส่งมานะครับ เขียนชื่อนามสกุลชั้นให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็หนอนน้อยนะขอสักตัวหนึ่งนะครับถ่ายรูปมานะครับพับหนอนน้อยนะครับ ส่งมานะครับส่งมานะครับ สองงานนะเพราะว่าใครส่งมามีชื่อนามสกุลชั้น เลขที่ครูจะได้เป็นไงได้ครับมีคะแนนให้ได้นะครับสำหรับงานปฏิบัตินะครับ สำหรับการสอบ ทฤษฎีนั้นใครได้มากน้อยก็ งานปฏิบัตินี้ก็จะได้ช่วยได้นะครับ นะมีชื่อคือได้คะแนนเลยนะครับมีงานเห็นชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นงานอะไรบ้างครับที่ว่าที่ต้องทำนะครับ นะเดี๋ยวครูมีคลิปทบทวนให้ทั้ง2คลิปเลยนะครับ มีคลิปอะไรบ้างครับนักเรียนดูนะครับ นะการพับร่อนไก่กับหนอนน้อยนะครับการพับหนอนน้อยนะครับดูนะครับ ครูมีคลิปให้นะให้ทวนให้ใหม่เลยเป็นคลิปสำหรับวันนี้เลยนะครับ เอาพับจรวดร่อนไก่ก่อนนะครับ นี่ ครับ นะ ไงครับ ประมาณ9มี2คลิป เลยนะครับ เก็บงานสำหรับที่ยังไม่ทำนะครับ ที่ทำแล้วก็ถือว่าเป็นการ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนพับจรวดล่อนเร็วล่อนดีนะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมบินค่อนข้างตรงนะครับผมเมื่อต้นคลิปพี่นนท์ก็ล่อนไปให้ดูแล้วนะครับผมปาไปข้างหน้านะครับผมมันจะบินค่อนข้างตรงไปไวมากนะครับผมล่อนเร็วล่อนดีนะครับผมตัวนี้นะเพราะว่าปีกมันกว้างนะครับผมมันสามารถรับลมได้ดีโต้ลมได้ดีนะครับผมตัวนี้เลยโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
นะ ก็ ได้การพักผ่อน
Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเตรียมกระดาษ A4 มา1แผ่นเลยนะครับผมในการพับจรวดตัวนี้นะครับผมโอเคให้เราทำการพับครึ่งกระดาษแนวยาวนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมปึ๊บ มุมชนมุมขอบชนขอบนะครับผมปึ๊บ โอเคพอเราเล็งตรงแล้วนะครับผมเราก็ทำการรีดได้เลยนะครับ ปึ๊บ ตัวนี้นะครับผมพยายามรีดให้คมนะครับผมเอานิ้วโป้งเรานะครับรีดแบบนี้นะครับผม พยายามรีดให้คมรีดให้เนียบนะครับผมมันจะได้ไป เร็วๆนะครับผมมันจะบินค่อนข้างตรงนะครับถ้าเราพับเท่ากันโอเคพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับผมเรามาวางในแนวตั้งแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะเอาขอบบนนะครับมาชนกับขีดด้านในนะครับผมเราพับสามเหลี่ยมเข้านั่นเองนะครับแบบนี้เลยปึ๊บ เล็งตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับผม ปึ๊บ นี่นะครับเอานิ้วโป้งรีดแบบนี้นะครับผมปึ๊บนี่แบบนี้นะครับ อีกข้างนึงก็เหมือนกันนะครับผม พับเข้านะครับปึ๊บเล็งให้ตรงแล้วก็รีดนะครับผม เรารีดกับนิ้วโป้งนะครับผมไม่ต้องเอาเตารีดมารีดนะครับ <laughs> บางคนบอกว่าต้องใช้เตารีดไหมครับพี่รีดไม่ใช่นะครับผมเอานิ้วโป้งนะครับ <laughs> เรารีดแบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้นะครับปึ๊บนี่แค่นี้มันก็เนี้ยบแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าเอาเตารีดมารีดเนี่ยไม่แน่นอนนะครับผม <laughs> โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะเอาขอบนี้มาชนกับขีดด้านในเหมือนเดิมนะครับผมทำการพับเข้าอีกทบหนึ่งนั่นเองนะครับ แบบนี้เลย ปึ๊บ โอเค รีดเลยนะครับผมปึ๊บ โอเคอีกข้างนึงก็เหมือนกันเลยนะครับ ปึ๊บ ก็ทำการรีดนะครับผม โอเคนี่พอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำการพับหัวลงแบบนี้นะครับผมพับลงปุ๊บ เราจะเอาหัวแหลมด้านบนนะครับผมมาชนกับขีดตรงกลางด้านล่างตรงนี้พอดีนะครับผม เราทำการพับลงมาครับปุ๊บ นี่นะครับผมให้มันตรงกันพอดีนะครับผมปุ๊บแบบนี้นะครับเอานิ้วดันด้านในนะครับผม ปุ๊บแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการรีดได้เลยปุ๊บ ปุ๊บนี่นะครับผมค่อยๆรีดนะครับ ปึ๊บนี่ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมปึ๊บ โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้เราก็รีดด้านข้างหน่อยนะครับเห็นไหมสังเกตว่าพอเราพับหัวลงนะครับด้านข้างมันจะเด้งป่องขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เราทำการรีดอีกรอบหนึ่งนะครับผมปึ๊บนี่นะครับผม รีดอีกรอบปึ๊บนี่มันก็จะเนี้ยบแบบนี้เลยนะครับผมทั้งสองข้างนะครับ โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะพับสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับผมมุมนี้นะครับมาชนกับมุมสามเหลี่ยมตรงนี้พอดีนะครับผมให้เราทำการพับได้เลย ปึ๊บนี่นะครับผม มุมสามเหลี่ยมอันนี้นะครับผมมาชนกับตรงนี้พอดีนะครับ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็รีดปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคนี่พอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะพับหัวขึ้นนะครับผม เราจะพับให้สุดขอบด้านนี้กับด้านนี้เลยนะครับผมให้เราทำการพับ ปึ๊บ นี่แบบนี้เลยนะครับผมเห็นไหมสุดขอบตรงนี้เลยนะครับผมทั้งสองข้างขีดตรงกลางก็ให้ตรงเหมือนเดิมนะครับเล็งให้ตรงแล้วก็ค่อยๆรีดนะครับผมเล็งให้ตรงก่อนนะครับ ปึ๊บเล็งตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับผมปึ๊บ โอเค พอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราพับมาประกบกันแบบนี้นะครับผมปึ๊บ นี่เลยนะครับผมพับประกบกันแบบนี้นะครับ ปึ๊บ ขั้นตอนนี้เราก็มาเล็งปีกด้านบนให้ตรงนะครับผมเล็งตรงแล้วเราก็รีดด้านล่างได้เลยนะครับผม ปึ๊บนี่นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะพับปีกนะครับผมลงมานะครับผม ขั้นตอนนี้นะครับให้เราเอาไม้บรรทัดมานะครับผมมาวัดนะครับ จะเอาแค่1เซนติเมตรครึ่งนะครับผมในการพับปีกลงนะครับนี่นะครับผม ให้เราวัด1เซนติเมตรครึ่งนะครับผมเราจะพับลงแบบนี้ยาวไปเลยนะครับผมยาวไปแบบนี้เลยนะครับ ให้เราเอาไม้บรรทัดมาทาบตรงนี้นะครับผมเพราะว่าตรงนี้มันเป็นกระดาษแข็งที่สุดนะครับมันจะงอยากนะครับผมตรงนี้นะครับให้เราทำการพับตามไม้บรรทัดเลยนะครับผมปึ๊บ นี่นะครับผมให้เราพับนำร่องไว้ก่อนนะครับผมปึ๊บ โอเคแล้วเราก็รีดตามไม้บรรทัดเลยครับ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับผมเห็นไหมเปิดมามันก็จะเท่ากันเลยนะครับ ความกว้างตรงนี้นะครับ1เซนติเมตรครึ่งนะครับผมโอเค ปึ๊บ ทั้งสองข้างนะครับเหมือนกันเลยนะครับผมปึ๊บด้านนี้เราก็จะพับง่ายหน่อยนะครับ นี่นะครับผมเราก็จะพับให้ชนกับด้านเมื่อกี้นะครับผมมันก็จะเท่ากันนะครับ ปึ๊บนี่นะครับ เราก็จะดูขอบนะครับผมปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะครับผมเท่ากันแล้วนะครับผมขอบชนขอบนะครับผมนี่แบบนี้เลย โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะพับ ปีกด้านข้างขึ้นนะครับผมปึ๊บเราจะพับตรงนี้นะครับผม2เซนติเมตรนะครับผม2เซนติเมตรนะครับผมเราจะมาวัดตรงขอบมุมตรงนี้พอดีนะครับ ให้พับขึ้น2เซนติเมตรนะครับ ให้เราพับเฉียงแบบนี้นะครับผมเฉียงเล็กน้อยนะครับ พับเฉียงเล็กน้อยนะครับผมให้กระดาษด้านนี้ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมสังเกตดีๆว่า กระดาษมันจะเลยมาเห็นไหมมันจะเลยมานิดนึงนะครับผมให้มันเฉียงแบบนี้นะครับ ให้เฉียงแบบนี้ให้กระดาษเลยมานิดนึงนะครับผมโอเคพอเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ให้เราพลิกกลับด้านมานะครับผมปุ๊บด้านนี้เราก็พับเหมือนกันเลยนะครับผมพับให้เท่ากันนะครับนี่ เราก็จะพับมาชนกันเลยนะครับผมปุ๊บ นี่นะครับผมโอเคแล้วเราก็รีดนะครับมันจะเท่ากันพอดี ปึ๊บนี่เห็นไหมครับ มันจะเท่ากันพอดีนะครับผมโอเคพอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมเปิดกลับมาครับปึ๊บนี่พับประกบกันแบบนี้ไว้ก่อนนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมเราจะพับตรงท้ายมันนะครับผมให้เราพับสามเหลี่ยมอันนี้นะครับผมมุมนี้นะครับมาชนกับตรงขีดด้านบนพอดีนะครับผมพับเฉียงแบบนี้นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับผมจะพับเฉียงแบบนี้นะครับผมแล้วก็รีดปึ๊บ นี่นะครับในลักษณะนี้นะครับผมโอเค พอเสร็จแล้วนะครับผมให้เราต้องการเปิดตรงนี้ออกมาปุ๊บนี่มันก็จะเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมเหมือนตัว V นะครับผม ให้เราต้องการ ดันขึ้นมานะครับผมให้เราดันนิ้วขึ้นมาปุ๊บแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมดันขึ้นมาปุ๊บแล้วเราก็จะบีบตามนะครับบีบตามรอยนะครับผมปุ๊บนี่ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้แล้วเราก็รีดได้เลยปุ๊บ นี่นะครับผมตรงท้ายมันก็จะอยู่แบบนี้นะครับผมนี่ มันจะได้ระบายลมแบบ ช่วยดันลมได้ดีนะครับผมตรงนี้นะครับเวลาปานะครับผมโอเคปุ๊บ เราก็รีดปีกได้เลยปุ๊บ ปุ๊บรีดขึ้นมานะครับ เอาปีกด้านข้างขึ้นให้ตรงนะครับผมปุ๊บ นี่นะครับผมโอเคก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมนี่ แบบนี้เลยนะครับผมเท่ๆนะครับ ล่อนเร็วนะครับผมล่อนเร็วล่อนดีล่อนตรงนะครับผมล่อนค่อนข้างตรงนะครับตัวนี้นะครับ โอเคนี่ก็เหมือนกันเลยนะครับผม โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับจรวดล่อนเร็วล่อนดีนะครับผมล่อนค่อนข้างตรงนะครับตัวนี้นะครับน้องๆก็ลองเอาไปล่อนกันได้
นักเรียนก็ ลองไปร่อนดูนะครับ อันนี้มันสำหรับงานที่1นะครับ นักเรียนก็ดูถ้าใครทำแล้วก็ไปดู อันที่2ได้เลยเป็นการพับหนอนน้อยนะครับ นักเรียนนี่ นะครับ สองงานนะงานที่1งานที่2นะครับ นักเรียนพยายามส่งงานนะครับ เพื่อจะได้มีคะแนน ปฏิบัตินะครับดูการพับหนอนน้อยครับดู นะครับเสร็จแล้วการพับหนอนน้อยนะครับ นักเรียนสำหรับการพับหนอนน้อยนี้ที่ใครส่งสำหรับคนที่ส่งมาแล้วนะครับนักเรียน ไม่ต้องส่งมาอีกนะครับเพราะเดี๋ยวจะซ้ำซ้อนนะครูเช็คชื่อไปแล้วนะครับ ได้คะแนนไปแล้วนะสำหรับชั่วโมงนี้ครูจะเก็บงานสำหรับคนที่ยังไม่ทำนะครับ ให้ทำงานทำให้ตามงานของครูด้วยนะครับเพราะว่าที่นี้ครูก็ยังไม่สั่งอย่างเดียวนะ เพราะว่าที่ที่3นี่จะให้เก็บงานจากที่ที่1และที่ที่2สำหรับการพับกระดาษของเล่นก่อนนะครับ ครั้งแรกการพับกระดาษของเล่นก็คือพับจรวดนะงานที่1ครั้งที่2นี่คือพับหนอนน้อยนะครับ สำหรับใครที่ส่งมาแล้วก็ไม่ต้องส่งแล้วนะครับนักเรียนก็ ไม่จะพับอีกก็ได้แต่ไม่ต้องส่งครูมาแล้วนะครับไม่ต้องส่งครูมาแล้วนะครับนักเรียน สำหรับชั่วโมงนี้อาทิตย์นี้ครูก็จะตามงาน2งานนี้นะครับ พยายามส่งนะครับ คนที่ส่งแล้วก็ถือว่าว่างงานนะพักผ่อนนะเพราะใกล้สอบแล้วเตรียมตัวลง แจ้งความประสงค์ฉีดวัคซีนไปหรือยังนะครับครูจำชั้นนะ เพราะว่าเทอมหน้าจะได้เปิดเรียนกันได้นะครับออนไซต์กันได้นะครับนักเรียน นะ สำหรับอาทิตย์นี้ก็นักเรียน รักษาสุขภาพเช่นเดิมนะครับเดี๋ยว อาทิตย์หน้าอาจจะให้ ทำงานพวกกับ ของเล่นไปแล้วใช่ไหมอาจจะของใช้นักเรียนอาจจะยากเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวครูขอคิดดูอีกครั้งนะครับเพราะอาทิตย์หน้านักเรียนรู้สึกว่าวันที่28วันอังคารนักเรียนต้องสอบ RT นะแล้วแต่ครูก็จะสั่งไปนะครับงานอาจจะเยอะนะ นักเรียนนะถ่ายรูปส่งอะไรหลายๆอย่างนะครับนักเรียน อย่าลืมนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็ไว้แค่นี้นะครับนักเรียนรักษาสุขภาพทุกคนนะครับสวัสดีครับ